จ๊ะเอ๋ เอแค เอแค หืม ไม่นอนลูก นอนได้แล้วเร็วเอแคนอนได้แล้ว หืม เอแคไม่นอนเลยเอแคเนี่ย อืมอืมอืม อืมคิดอะไรอยู่ หืม คิดอะไรอยู่ ไม่นอนเลย อืม นอนเร็วนอนเร็วเอแคนอนเร็ว